เนาะเราจะพูดถึงการเกิดการตาย มันจะมีคำว่าทุกครั้งจะพูดว่าไปที่ชอบที่ชอบชอบอะไรไปอย่างนั้น เราชอบอะไรเราจะไปอย่างนั้นเสมอ คำว่าชอบไม่ได้แปลว่า like ไม่แปลว่าชอบแบบนี้ชอบกินผัดกะเพราเป็นผีผัดกะเพราอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะโอเคไหมฮะเราได้ยินคำว่าชอบจากไหนมั่งเช่น เห็นชอบคิดชอบพูดชอบใช่ไหม คำว่าเห็นชอบแปลว่าก็เห็นอย่างที่ตัวเองอยากจะเห็นป่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่นะชอบในความหมายเนี่ยเป็นความหมายที่ลึกซึ้งมากนะ คำว่าทิฏฐิสัมมาทิฏฐิ เห็นชอบแปลว่าเราประพฤติปฏิบัติ เป็นปกติธรรมชาติของเราในแบบนั้นจะไปเป็นแบบนั้น
เราประพฤติอะไรเราพูดอะไรเราทำอะไรเราคิดอะไรมันจะนำพาชีวิตเราให้เป็นแบบนั้นถูกไหมฮะ อันนี้พอเข้าใจ แปลว่า เราคิดอย่างนี้แล้วพูดอย่างนี้แล้วกินแบบนี้แล้วประพฤติอย่างนี้แล้วเนี่ยเดินไปแบบนี้แล้วอ่ะมันจะสามารถหักกลางอากาศแล้วเปลี่ยนไปที่ที่มันโคตรดีขึ้นหรือแย่ลงได้ไหมครับ ไม่ได้นะถูกปะ เคลียร์ไหม เราใช้ชีวิตมา10 ปี20 ปี30 ปี คิดอย่างเงี้ยมีความเข้าใจอย่างเงี้ยเชื่อแบบเนี้ยพูดแบบเนี้ยการกระทำแบบเนี้ยไว้ผมแบบเนี้ยแต่งตัวแบบเนี้ยกินข้าวแบบเนี้ยหุ่นแบบเนี้ย อ้วนกันมาขนาดเนี้ยอยู่ดีๆเราบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนไปวินาทีเดียววันรุ่งขึ้นเราผอมเลยได้ไหม ไม่ได้เพราะเราได้ทำกระทำมาโดยชอบแล้วโอเคไหม ไปไหนตายแล้วไปไหน
ไปที่ชอบ
ไปที่ชอบที่ชอบก็คือคุณทำตัวชอบแบบไหนคิดอะไรพูดอะไรทำแบบนั้นไปได้แบบนั้น